แม่งเวียนหัวชิบหาย
สวัสดีค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปเขาใหญ่กันค่ะ หลังจากที่เรามาส่งของให้กับคุณนิวกับคุณโอ๊ตนะคะ แต่ว่าตอนที่ส่งนี้ส้มไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ เพราะว่าวุ่นวายค่ะ เราเป็นพนักงานส่งของค่ะทุกคน
ดู
งอ ดู
วันนี้เราใส่เสื้อเหมือนกันเลยนะ
เนาะเนาะ
สีน้ำเงินตีมน้ำเงินแล้วก็หมวกสีดำไม่มีหมวก
ใช่ รับบทแฝดครับ
โอ้ย
อะไร
เหนื่อยใจ
คนชอบดูไง
ทุกคนก็ตอนนี้นะคะ ส้มกับพี่นิวก็กำลังจะไปเขาใหญ่กันนะคะ จะไปถ่ายรูปเล่นกัน แล้วก็ไปทำคอนเทนต์นะคะ แต่งตัวเป็นแฝดสยองอีกแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเมาก่อน
แต่สยอง คนชอบ
เรื่องมันมีอยู่ว่าพี่นิวกับพี่โอ๊ตนะเขาสั่งของมาแล้วรถส่งของมาส่งแล้วคือส่งไม่พอเพราะว่าเขาสั่งเยอะจัดนะคะ ส้มก็เลยต้องขับรถมาส่งเองด้วยอีก3ลังนะคะ คือรถเรามันก็บรรจุได้เท่านี้เนาะเดี๋ยวอีกหน่อยว่าจะออกเป็นรถกระบะแล้วล่ะ4ประตูไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้ขับรถมาส่งของให้กับตัวแทนนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ พี่เราจะไปไหนกันอะอะไร
วิทอะไรนะวิทติงเขาใหญ่
วิติน
within
ติน
วิติง
within
ติน
เออ
within
เออเออใช่ใช่เฮ้ย accent ว่ะเออ
within accent ต้องถูกต้องนะ within โอเค เราจะไปร้านนี้นะคะ ที่มันจะเป็นเหมือนอะไรนะพี่ที่เป็นหินมา stone อะไรนะโอ้โห
เป็นเหมือนเนี่ยเออสโตน เพราะว่า
ร้านนี้มีประวัติอันนี้
เพราะ ว่าบ้านพี่อ่ะซื้อหินอ่อนซื้อที่เหมืองนี้แล้วพี่มันดู GPS แล้วมันอยู่ตรงข้ามกับเหมืองหินพอดีเออพี่ว่ามันน่าจะเป็นหินจากเหมืองนี้แน่ๆเพราะมันสีเดียวกัน
ที่เผา เฮ้ยเรามี story ว่ะ
เออ มันมี story นะร้านเนี้ยดีไม่ดีเจ้าของเหมืองหินน่ะมาเปิดเองด้วยแต่ไม่รู้ใช่ป่ะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่
จริงเหรอ จริงเหรอ
แต่ว่าเป็นหินที่มันอยู่ใกล้ๆกับเหมืองหินพอดีอาจจะเป็นความบังเอิญมั้งเออแต่อยู่ใกล้ๆกันเลยเพราะว่าพี่อยากซื้อหินที่หินอ่อนที่นั่นไงพี่เลยรู้
อ๋อ หนูว่าใช่ถ้างั้นน่ะ
เนาะต้องไปถามเดี๋ยวต้องไปถามเขา
หนูว่าเอาพี่ไปถามเจ้าของเลยเหรอ
เออไปถามเจ้าของเขาเลย
โอ
เออ
เอ้ย
เจ้าของเขาบอกว่าไม่
้
รู้จัก <laughs> รู้จักพ่อมึง
รู้จักมึง
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาไปดูบรรยากาศของการถ่ายคลิปแล้วกันเดี๋ยวดูให้ดูก่อนข้างหน้านะคะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนอันนี้นะคะคุณโอ๊ตเขากำลังจะขับไปนะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าถึงแล้วยังไงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะ ทุกคน มีเรื่องจะเล่าให้ฟังเว้ยเมื่อตะกี้ไปกิน Midwinter มาใช่ปะฉันลืมเอากล้องไปค่ะแล้วคือตอนที่แรกนะคะดูนู่นอ่ะฉันให้เธอดูก่อนฉันให้เธอดูก่อน Midwinter อู้ไปแล้วแค่นั้นแหละรีวิวไม่มีเดี๋ยวเอาใส่ให้เป็นไฮไลท์แล้วกันนะคะทำไมเป็นคนที่อยากจะทำ vlog อยากจะทำช่องแต่ว่าไม่ติดกล้องไม่ติดไม้อันนี้แปลกนะอันนี้แปลกที่ไปกินกันเมื่อกี้นะคะคือกินแบบอะไรนะพี่กินอะไรบ้างวะเราอะพิซซ่าสปาเกตตี้แล้วก็ซี่โครงหมูบาร์บีคิวแล้วก็อะไรอีกนะฮอทดอกนะคะสี่อย่างคืออร่อยดีมากนะคะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้เลยก็งงตัวเองนะคะแล้วก็ไปนั่งแบบไปนั่งตากฝนไปนั่งโดนละอองฝนแล้วก็เนี่ยฝนตกอีกแล้วพี่ ฝนมันตกอีกแล้วอะเรากลับบ้านกันไหมสรุปคือฉันถ่ายคลิปอะไรอะวันนี้ฉันถ่ายคลิปอะไรหรอคุณนิวเราถ่ายคลิปอะไรกันคะเราจะไปถ่ายคลิปนะคะแต่ว่า
ลืม อ๋อ ลืมดูพยากร
เออพี่จะซื้อของมาฝากแม่
ที่นี่ครัวซองอร่อยนะคะทุกคน
อ่
ฝาก
โพสบอกฮะ
าซื้อฝากแม่อุดปากแม่กันแม่
จอดตรงนี้เลยเหรอ
<laughs> คลิปนี้จะถูกเผยแพร่โอ้โหเหรอพี่
Yes sir เรามาใครเรามา
แผ่นกล้อง
ไม่คือประเด็นคือมันเปียก
มีร่มมามีร่มมาละ
มาแล้วค่ะทุกคน
โอ้ยติดฝน
เอาเดิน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 แล้วเรานะคะก็เข้ามาที่ร้านมันชื่อร้านอะไรนะมาเธอ
โอ้ยจะล่วง มาเธอร์อะไรก็ไม่รู้อะ
อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละเดี๋ยวนะคะร้านก็จะเป็นแบบนี้บอกให้ดู ว้าว มาแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวนะคะจะมาให้ดูว่าครัวซองที่นี่คือเขาอร่อยสมคำล่ำลือเปล่านะคะเริ่มจากอันนี้ก่อนเลย อุ้ย <laughs> ปักถือหน่อยดิ ว้าว
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ไม่ชอบคนหรอก
ฮะ
แกงแล้วหนึ่ง
ไม่ได้ชอบแบบไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะก็เลยไม่รู้ว่ามันแบบ
อืม
อ๋อหนูปกติหนูไม่ชอบกินอยู่แล้วใช่ไหม
หนูไม่กินหวานไง
ไม่ได้ชอบกินหวานอะไรขนาดนั้น
ใช่เพราะดูทรงแล้วมันน่าจะหวาน
แล้วหนูต้องทำไงอ่ะ มันอร่อยเบอร์ไหนเราต้องให้คะแนนกี่คะแนนอ่ะ
ก็แล้วแต่เราสิ
หน้าตาเนี่ยให้10เต็ม แต่ว่ารสชาติก็
เออจริงถ้าตามให้สิบเต็ม เป็นไง
อร่อยนะ
อ๋ออร่อย
แล้วกาแฟเป็นไง
อืม
ไอ้ยอันดูดกลางๆเลยดูดงั้นหวาน
รีวิว
กาแฟดีกาแฟบอกแล้วว่าดี
ดีมากกาแฟดีมากเฮ้ยรู้สึกเหมือนแบบว่าเข้มข้นกว่ามาหันมารีวิวตัวเองมั่งไหนลองกินดิ
กาแฟดี อันนี้เข้มข้นมาก โอ้ยไม่เอา ไอ้
มาลองดิ เป็นไง
หวาน
หวานไปเหรอ
คนไม่ชอบหวานอะไม่ได้
มันไม่ได้อ่ะเฮ้ยทุกคนคือดูดิว่าส้มอ่ะ
เราต้องกินหวาน
ถ่ายแบบเนี้ยแล้วคือนี่คือ story IG ส้มนะแล้วคือมันไม่สามารถกดส่งได้อ่ะ แล้วเนี่ยทำมาอย่างงามเลยเฮ้ยทำไมวะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยเนี่ย แสดงว่าโทรศัพท์อยากได้ใหม่ เฮ้ยโทรศัพท์อยากได้ใหม่เฮ้ยอะไรแสดงว่าอยากได้โทรศัพท์ใหม่ป่ะเหอะ ทำไม่ได้นะคะทุกคนแต่ว่าทุกคนดู10เต็มเลยนะคะส้มให้เลยนะแบบดีมากนะคะ โอเคนะแบบอุตส่าห์แบบว่า งามๆเลยนะคะก็ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่า เอาบรรยากาศมาให้ดูแล้วนะคะว่าที่ร้านเนี่ยเป็นยังไงเนาะเฮ้ยเมานิดนึงเมื่อกี้นี้ไปนั่งกิน Midwinter ใช่ปะ
แล้วก็แบบสั่งเยอะมากเลยเว้ย แล้วก็กินไม่หมด แล้วก็ฝนโดนฝนโดนอะไรกันก็มั่วซั่วไปหมดนะคะ เพราะว่าก่อนมาเนี่ยคือไม่ได้เช็คสภาพอากาศก่อนนะคะ อยากมาก็คือถลกขับมาเลย ตั้งคำถามกันตลอดเวลาว่าทำไมวันนี้คนเยอะจังวะ วันนี้มันวันอะไรวะ มันไม่ใช่วันหยุดนะเว้ย เออสรุปคือวันนี้เราไปทั้งหมด3ร้านนะทุกคน ไปร้านแรกก็ไม่ได้เข้านะคะคริสติน เขาใหญ่ที่มันเป็นหินนะทุกคนก็คือไม่ได้เข้านะคะ สวยมากแล้วก็เฉอะแฉะมากนะคะ ถ้าเราไปตอนนี้ก็คือเฉอะแฉะนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เข้า เออ ก็ดีเพราะไม่งั้นคุณเยอะแยะ
ร้านที่สองก็คือเราไปที่ Midwinter นะคะ ก็นั่งกินกันอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่แป๊บหรอกนานอะเป็นชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเรานั่งหลบฝนไง เออเรานั่งหลบฝนกันนะคะ แล้วก็พอกินข้าวเสร็จแล้วไม่กินหวานมันก็ยังไงอยู่นะคะ เราก็เลยต้องมาแวะร้านนี้ เพราะว่าร้านนี้คือแบบสวยมากนะคะ Mother Mother
มาเสิร์ฟมีแบบคุณครู
phonetic นะคะ <laughs> phonetic แบบว่าวัชรีได้แบบ phonetic ได้ A นะคะ ตอนนั้นนะคะ
ก็
การออกเสียงอะแบบพวกแบบอักขระแบบว่า the the เล
เดอะ
เดี๋ยวเรานะคะ จะนั่งกินกันแล้วก็นั่งเมาท์มอยอะไรกันอยู่สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศรอบๆร้านแล้วเนี่ยจริงๆฝน
พาไปดูหน้าร้าน
ถ้าฝนมันหยุดแล้วเดี๋ยวสักพักนึงไงพี่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายรูปเล่นกัน สวยฉ่ำนะคะ เดี๋ยวไว้มาติดตามกันนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราสองคนกำลังจะมาถ่าย ข้างนอกกันนะคะ สวยว่ะพี่นิว
สวยมาก
เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ โห สวยมาก เอาพี่เข้าได้ไหมเนี่ย พี่แกล้งหนูหรือเปล่า นี่รูเข้านะคะ ทุกคน ทุกคนดูรูเข้าคุณโอ๊ตเขาให้ฉันเข้ารูนี้นะคะ อุ้ยสวย
บอกแล้ว
สวยมากระวังลื่นระวังลื่นระวังลื่นโหเท่ อย่างสวย นี่ค่ะ โอ้โห ก็คือมีแค่เรานะคะ ไม่มีใครเลย ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีวันนี้พามาเที่ยวนะคะ <laughs> เป็นไงบ้างคะบรรยากาศแบบที่ร้านดีเนาะพี่นิว ดีมากนะคะ แล้วก็แบบน่ามาอีกไว้เดี๋ยวจะมาจิบเบียร์ ฉันจองมาจิบเบียร์ตรงนี้ ทุกคนก็ทริปวันนี้นะคะ ก็จบสิ้นลงด้วยร้านนี้นะคะ Mother Say No เดี๋ยวใส่แมสก่อนนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าวันนี้นะคะ น่าจะจบทริปนี้แล้วแหละ เดี๋ยวเราก็จะต้องกลับบ้านแล้วนะคะ กลับบ้านไซทองของเราค่ะ คุณแม่คิดถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับลพบุรีบ้านเรานะคะ ไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ จะพาไปเที่ยวไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เพจส้มพาไปแล้วก็ YouTube นะคะ SOM-O WINKWHITE นะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ใช่ปะวะ Mother มันแปลว่าอะไรวะ พี่แปลว่าอะไรหรอ
แม่บอกว่าไม่
แม่บอกว่าไม่อย่างเงี้ยได้ไหมพี่เอาเดี๋ยวหนูจะพูดเป็นภาษาอังกฤษพี่นิวพูดภาษาไทยนะ
แม่บอกไม่
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้าน Mother Say No
แม่บอกว่าไม่
อุ้ย energy เบามาก energy เบามากรู้สึกแบบว่า
ไม่
ฉันไม่ค่อยโอเคเลย
เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่
โอ้ แม่บอกว่าไม่